มารอรถนะครับ
สถานีบางขุนนนท์ บางขุนนนท์โปรดใช้ความระมัด
มาอยู่ที่ตรงทางออก2นะครับ ตลาดน้ำสองคลองนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ ตรงนี้ตลาดน้ำตลิ่งชัน ตรงนี้ก็เป็นสายใต้ใหม่นะครับ สายใต้ใหม่ ไม่มีคนขึ้น ถึงตลาดคลองลัดมะยมแล้วครับ ตลาดนี้คนลงเยอะ ถึงแล้วนะครับ วิ่งมาตามเส้นทางนี้ครับ เดี๋ยวก็มาถึงแล้ว มีที่จอดรถ พอประมาณนะครับ เนี่ยครับ ก็มาถึงวัดสะพานแล้วนะครับ อันนี้ก็มาเป็นครั้งแรกก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต้องเดินยังไงไม่รู้จะหลงเปล่า มีที่จอดรถพอประมาณนะครับ มีของขาย อันนี้ มีโต๊ะนั่ง เป็นโต๊ะนั่งประมาณนี้นะครับ มุมนึงก็ มีตัดผมเนี่ยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมแบบเดินสแกนให้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง นี่ รูปเหมือนพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะครับ มีคนมาไหว้พระกันนะครับ นี่ครับ ถ้าใครอยากจะมาทำบุญนะครับ ผมสแกนไว้ด้วย จะดูว่าตรงจุดไหนมันสามารถถ่ายรูปได้ดีบ้าง
ให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ
ไม่อยากแพง นะครับ ต่อไปก็เดินดูตลาดนะครับ มะม่วง ปลากุเลา เขียว กล้วย สะพานลาด หมูสะเต๊ะ น้ำผลไม้ปั่น มุมกาแฟนะครับ มีลงเรือด้วย ดูนะ บรรยากาศและวิวดีมาก ตรงนู้นเป็นสะพานนะครับ ตอนนี้กำลังจะสแกนไว้ก่อนนะเผื่อจะได้ดูจุดที่มันสามารถถ่ายภาพได้ดี วันนี้เอากล้องมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองมากิน น้ำอ้อยนะครับ เล็งๆไว้ก่อน แล้วก็ มี กล้วยทอด ในเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะลองร้านนี้เลยครับหมี่ภูเก็ตวัดสะพาน สรุปคือหมี่ภูเก็ตหมดนะครับ เลยไม่ได้กิน มีอะไรอร่อยอร่อยบ้างเนี่ย มันก็เป็นน้ำอ้อยมะกรูดนะครับแล้วก็ ผสมน้ำมะนาว แล้วก็ มีมะกรูด รสชาติเนี่ย สดชื่นมากเลยนะผมว่าใช้ได้เลย มีห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำ ฝั่งตรงข้ามห้องน้ำจะเป็นผัดไทยหอยทอดนะครับ เดินออกจาก ด้านหลังมาเลยนะครับ ก็จะเป็น ทางไปขึ้นสะพานนะครับ วันนี้ ไม่ได้กินหมี่วัดสะพาน เพราะหมด แต่ได้กินฟักทองทอด กับ กล้วยทอดอร่อยนะครับ ฟักทองทอดกับกล้วยทอดเนี่ยแนะนำเลย เราขึ้นมาอยู่บนสะพานแล้วนะครับ ก็วิวดีนะครับ ผมว่าจะเหมาะมากเลยถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่า มีร้านอะไรเด็ดๆบ้าง เสร็จแล้วเราก็ มานั่งกินอะไรเงี้ยนะครับ ฝั่งนู้นคงเป็นหมู่บ้านคนนะ ตรงนี้ก็เป็นเรือโดยสารมีท่าเทียบเรือ โอเค